สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Thanop ดอท คอม นะครับ เทคโนโลยี for Living Channel ครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่อยากจะมานำเสนอนะครับเป็น gadget เพื่อสุขภาพ หรือว่าเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองครับ และขอบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแรกของ Thanop ดอท คอม ที่ผมเคยรีวิวผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าประเภทนี้นะครับ นั่นก็คืออุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องครอบแก้วอัจฉริยะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Smart Cupper นั่นเองครับ นี่ฮะ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งคำว่าครอบแก้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการนวดแผนจีนนะครับ ที่ใช้ตัวแก้วเนี่ยแล้วก็เอาไฟเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดความร้อนแล้วก็ไปแปะหรือว่าวางอยู่บนตำแหน่งที่เราปวดเมื่อยในร่างกายนั่นเองครับ แต่นี่นะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องจุดไฟ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย ทั้งหมดสามารถจบได้อยู่ที่เครื่องนี้เครื่องเดียวเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะควบคุมสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยเช่นกัน ปรับระดับมีโหมดการทำงานต่างๆ เรียกได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างรวมเอาไว้ในอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันน่าสนใจแค่ไหนนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะครับ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Achedaway Cupper นะครับคำว่า Ache นะครับที่แปลว่าปวดเมื่อยนะครับ แล้วก็คำว่า away แปลว่าห่างไกลนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของมันนะครับ ก็คือห่างไกลความปวดเมื่อยนั่นเองนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นสตาร์ทอัพด้านอุปกรณ์เพื่อสุขภาพ อุปกรณ์นวดอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีแค่ตัวครอบแก้วอัจฉริยะเครื่องนี้อย่างเดียวนะครับ เขามีเขาเรียกว่าปืนนวดไฟฟ้านะครับ หรือเครื่องนวดไฟฟ้าที่มันจะเป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับปืน แล้วก็มาวางแล้วมันก็จะสั่นอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับจากค่าย Achedaway นะครับ และนี่คือตัวกล่องผลิตภัณฑ์ของมันนะครับ หน้าตาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเครื่องแบบที่ครอบแก้วก็จะคล้ายๆที่ครอบแก้ว แบบแผนจีนนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ควบคุมหรือว่าชุด control ของมันอยู่ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ก็จริงๆมันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ มันจะมีการ การดูดแล้วก็การปล่อยความร้อนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ควบคุมผ่านแอปได้แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะว่าสเปคของมันเป็นอย่างไรนะครับ battery life นะครับเขาบอกว่า สาม ชั่วโมงนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะครับหรือว่า สองร้อย กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับกินไฟอยู่ที่ ห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้การชาร์จไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ ถ้าใครมีสายชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่อาจจะใช้กับมือถือ รุ่นต่างๆนะครับที่รองรับหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็สามารถนำมาชาร์จกับเครื่องนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ก็ให้สายชาร์จมาด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวลองมาดูข้างในกันแล้วก็ suction intensity นะครับ suction ก็คือแรงดูดของมันเนี่ย หกสิบ เค พี เอ นะครับกิโลปาสคาลนะครับก็ถือว่ามากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวได้เวลามาแกะกล่องกันแล้วนะครับว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อ่าแกะมาแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี กล่องด้านในอีกนะครับอันนี้มันเป็นแค่เหมือนฝาครอบที่เป็นกระดาษเฉยๆนะครับในลักษณะคล้ายๆเหมือนกล่อง iPhone แต่ว่ากล่องใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดออกมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดมานะครับนี่คือ user manual นะครับก็คือหนังสือคู่มือการใช้งานนะครับเป็นภาษา อังกฤษล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็พระเอกของมันนะครับนี่คือตัวเครื่องนะครับครอบแก้วอัจฉริยะ Achedaway Cupper นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีนี่ครับ เป็นตัวขนาดของตัวแก้วเนี่ยให้มาทั้งหมดสามขนาดด้วยกัน ที่ติดตั้งอยู่นะครับเป็นขนาดกลางนะครับหรือว่าขนาด middle นะครับหรือว่า medium นั่นเองนะครับประมาณนี้หมุนออกได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ขนาดที่ใหญ่กว่านี้นะครับเป็น accessory หรือว่าอุปกรณ์เสริมให้มาด้วยนะครับก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับตามต้องการนี่ฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือขนาดเล็กสุดนะครับก็ให้มาประมาณนี้อันนี้คือสายชาร์จนะครับ ยู เอส บี ซี ที่ผมบอกนะครับข้างหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ปกติสามารถที่จะไปเสียบกับปลั๊กไฟ ยู เอส บี ได้นะครับกับรางปลั๊กไฟก็ได้หรือที่ชาร์จมือถือก็เอาไปต่อมันได้เช่นกันนะครับผมลองมาแล้วนะฮะ ในขณะที่อันนี้นะครับนี่คือ lanyard นะครับหรือว่าเป็นสายห้อยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาอาจจะใช้เครื่องนี้อยู่ที่ข้างหลังเรานะครับถ้าสมมุติว่าตัวเครื่องเนี่ยมันทำงานเสร็จสิ้นนะครับแรงดูดของมันอาจจะหายไปแล้วอาจจะทำให้ตกหล่นใส่พื้นได้มี สายห้อยเอาไว้อาจจะเกี่ยวนิ้วเอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับเวลามัน สูญเสียแรงดูดเนี่ยมันก็จะได้ไม่ตกพื้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อันนี้นะครับนี่คือฟิลเตอร์นะครับที่เอาไว้กรองอากาศเนื่องจากว่าที่ผมได้เรียนแจ้งไปมันมีแรงดูดด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงจำเป็นที่จะต้องมีการดูดอากาศเข้าไปแล้วก็มีการปล่อยอากาศออกมานะครับนี่คือฟิลเตอร์ที่เอาไว้กรองนะครับนี่ฮะฟิลเตอร์มันก็จะถูกติดตั้งอยู่ตรงนี้แล้วแหละนะครับเมื่อใช้ไปเนี่ยมันอาจจะสกปรกได้ซึ่งเขาก็ให้อะไหล่มาประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องใช้งานกันดูเลยนะครับก็เริ่มจากนี่ครับกดปุ่ม ตรงกลางนะครับ ค้างเอาไว้ นี่ครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นเป็นแสงสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ มันเป็นการบอกว่าเรายังไม่ได้วางเครื่องนี้บนอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรานะครับ จริงๆแล้วเขาก็มีคำแนะนำอยู่นะครับว่าควรจะไปวางตรงส่วนไหนอย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงหลอดไฟนะครับ ถ้าสมมุติเราอยากปิดก็ปิดได้นะครับ นี่ฮะ ปิดแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่ม M นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเป็น นี่ครับ มี ห้า โหมดนะครับ ก็เลือกเอาไปนะครับ ว่าชอบโหมดไหนแบบไหนอย่างไร แล้วก็ปุ่ม intensity ก็คือปรับระดับความแรงของการดูดนะครับ อันนี้ระดับหนึ่งนะครับ มันก็สามารถที่จะปรับได้ ห้า ระดับด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการใช้งานนะครับ ผมขอพลีชีพนะฮะ ก็ บอกตรงๆว่า แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็วางไว้อย่างนี้ แล้วก็กด นี่ครับ มันขึ้นมาแล้ว นี่มันบีบเนื้อขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ฮะ ให้ดูเลย ขอโชว์ขาอ่อนหน่อย เดี๋ยวมันจะบีบแล้วก็คลายนะครับ บีบแล้วก็คลายอย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะ เปลี่ยนโหมดได้ นี่ครับ ปรับเป็นโหมด นี่ครับ เปลี่ยนได้ห้าโหมดนะครับ หมุนวนไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่า มันขึ้นมาชัดเจนนะครับ แล้วมันก็ค่อยๆผ่อน แล้วก็ดูด ผ่อน ดูด ผ่อน ดูด อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ นี่ขนาด ระดับแรกนะเนี่ย ยัง ยังรู้สึกขนาดนี้เลยนะครับ ตรงนี้ปรับได้นะฮะ โอ้โห โอเคครับ มันมันจะมีแบบก๊อกสองขึ้นไปอีก นะครับ สาม สี่ ห้า นี่ไม่กล้าลองแล้วนะฮะ อันนี้ขออภัยจริงๆนะ ไม่กล้าลองแล้ว โอเค อ่ะ วิธีหยุดเครื่องนะครับ กดค้างเอาไว้ นี่ แดงเลยนะฮะ ยังไม่ทันไรเลย ประมาณแค่หนึ่งนาทีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ โปรแกรมของเขาเนี่ยประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราใช้แอปพลิเคชันด้วยเนี่ยสามารถที่จะ ตั้งเวลาแล้วก็ปรับอะไรต่างๆได้ เหมือนกับ ปุ่มบนตัวเครื่องนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะสามารถตั้งเวลาได้ด้วยก็ถือว่าเครื่องนี้นะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ หรือนั่งทำงานอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเวลานานๆต่อเนื่องติดต่อกันเนี่ยเราก็มีอาการปวด ช่วงบริเวณไหล่บ่าอะไรแถวๆนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นจุดยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไอ้เครื่องนี้ไปแปะไว้ นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแกดเจิตนะครับเพื่อสุขภาพอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าด้วยรูปทรงและขนาดน้ำหนักของมันเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆแบบนี้นะครับ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกควบคุมสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ผ่านระบบบลูทูธนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อแบรนด์ Achedaway นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นบนหน้าจอให้ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเข้าไปดูแล้วนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายของแบรนด์นี้เนี่ยบน อเมซอน ดอท คอม ก็มีนะครับ แล้วก็จำหน่ายในอีกหลากหลายประเทศ ซึ่งก็มีผู้ใช้งานเนี่ยมารีวิวบนหน้าเว็บไซต์ของเขามากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะทาง Thanop ดอท คอม เองก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ